สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมากในการหาอยากหากินครับผม วันนี้ผมจารย์หลอดพาลุยอะ มา ลงเบ็ดครับผม หลังจากไปหาตัว ตัวกระเบิดแล้วครับยามนี้ครับ เลยมา หาปูหาปลาไปอยากไปกินครับผมท่านผู้ชม เป็นไม้ห่วยไม้ธรรมชาติครับผม บาวันเพิ่นมาก่อนครับ ผม มาลำหลัง จักมานบ่มานครับผม เพิ่นมาก่อนครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มานบ่ครับบาวัน บ่ได้แจวว่าซั่นครับ ชมผลงานครับผม โอ้โหครับผมท่านผู้ชม โอ้ขากะลีครับปลาตะเพียนครับ โตโล่เลยครับตัวนี้โอ้ยครับ ฝีมือสุดยอดเลยครับโอ้ มานเถอะวะ ก้อยก้อยก้อยตอนแรกก้อย สุดยอดเลย ครับ ลุยกันเลยครับผมตานี่ สิมานบ่ครับผมก็ได้ เปลี่ยนไม้ใหม่ครับผมท่านผู้ชม ไม้มันยาปลาบะตอดครับได้เปลี่ยนไม้ใหม่ครับ รอหลุนรอชมไปน้ำกันครับผม ไปสิโศกสิมานบ่ครับมื้อนี้ เหยื่อที่ใส่ครับผม ใส่เหยื่อดินครับ เหยื่อใส่เดือนครับผม กินเบิดสู่ปลาครับ เหยื่อดิน เหยื่อใส่เดือน เหยื่อมักเอามาครับผมบ่กินเหยื่อมัก <laughs> ไปทีนี้เหยื่อใส่เดือนครับ ครับ กินแล้วครับผม ร่วมกันครับปลายังครับ โอ้ยครับ
ปลาขยง
ปลาขะแยงหรือปลากดปลากดน้อย
มันติ๋วๆเลย
โอ้โหปลากดครับผม
ใหญ่แห้งครับพี่น้อง
กำหัวบ่เห็นหางครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับ ตัวปลา ในหลายๆตัวอู้เสียบอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ อ่า ตื่มกันไปครับผม เอาแล้วครับ กินแห้งเป็นแห้งเลยครับผม โอ้โหจักว่าปลายังครับ โอ้ยครับ โอ้โหครับปลายังครับ ปลาขาวครับผม คือปลาปากนี่เนาะครับว่าแมน ใส่สวยครับผมท่านผู้ชม
กินจุดแห้ง
กินแห้งเป็นแห้ง สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม บาวันจัดหนัก มาอีกแต้มแล้วครับ ปลาขาวครับผม ก็ใส่สวยดีอยู่ สุดยอดครับ ว่าแต่กินบ่มีผิดหวังครับผม ปลาอย่าง โอ้ ปลาปาก ปลาขาว ปลาตะเพียนเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวงามอยู่ครับ พอดีปิ้ง พอดีปิ้งพอดีทอดตำบักหุ่ง มีตำบักแตงกับตำบักแตงเด้อครับ มีบักถั่วกับตำบักถั่วครับ เสียบ โอ้ยครับ โอ้ย รุดบ่ อย่าบอกได้ว่าขาดนะ ตัวใหญ่นะครับโอ้ยขั้นเป็นกรงเลยครับ รุดครับผมโอ้ย ขั้นเกือบตกน้ำ <laughs> นั่งไกลโหดโอ้ย เกือบตกน้ำมาดิ <laughs> ลุ้นกันไหมครับผม รุดครับผมตัวนี้ ใส่สวยอยู่เบิ่ง แท็กซี่แมนปลายังครับผมท่านผู้ชม ลุ้นไหมครับลุ้นไหม ปลายังครับปลายังครับลุ้นครับ โอ้โหครับ ปลาปากตัวนี้ ปลาปากปลาตะเพียนครับผม ดึงกันไปครับ พอได้ถอด มาแต่ผู้เดียว ท่านผู้ชมเอ้ย ผมก็สวนมันยาบ่ถือซ้ำ มีแต่ผู้เดียวดึงเอาดึงเอาครับผม คักขนาดเลยครับ เก็บเบ็ดแล้วครับค่ำแล้วครับ เมื่อเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่เฮือนครับ จังชมผลงานเด้อครับว่าได้หน่อยหลายครับผมชมผลงานอยู่เฮือนครับผมท่านผู้ชม เก็บเบ็ดก่อนครับ พบพ้อกันอยู่บ้านครับผม บรรยากาศเป็นใจดีเหมือนนี้ ครึมๆครับ ปลากินดีจบเจือครับ พบพ้อกันอยู่บ้านครับผม บัดสิเมื่อครับผมตีไข่แตกครับผมท่านผู้ชม <laughs> เก็บเบ็ดแล้วครับ มาเนี่ยครับ ตีไข่แตกครับหนึ่งแต้มครับผม อ่าในการเลยครับ ชมผลงานกันครับผมท่านผู้ชม ครับ นี่แต่ตัวงามครับผม ปลาปากปลาขาวปลาตะเพียนครับผม ปลากดก็ได้ครับ นะครับปลากด กดหน่อยครับผม พอได้ก้อยครับ พอได้ก้อยได้ทอดครับผมท่านผู้ชม ผมได้ตัวเดียวครับผม ได้เป็นปากตัวเดียวผม นอกนั้นมีแต่บาวันครับได้ สุดยอดเลยฝีมือครับ
สุดยอดครับ
วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปเลยเด้อครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ